Hyundai Creta นะครับ มาใส่ระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดค้างนะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ นะฮะ กดค้างนะครับ แล้วลูกค้าก็ใช้ตัวระบบเตะเปิดเตะปิดด้วยนะฮะ ระบบเตะเปิดปิดนะครับ แล้วก็สามารถเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีปุ่มเพิ่มมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วใส่ปุ่มไว้นะครับ เขามีปุ่มด้านหน้านะครับ ปุ่มด้านหน้าก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะฮะ สามารถกด ค้างนะครับมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ สามารถเตะปิดได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ที่ว่าใส่นี้มันยาวไหม